เอาละครับหลังจากที่ผมไม่ได้เล่นเกมนี้มานานนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นตัวละครที่มีชื่อว่า Bangalore นั่นเองนะครับผมเนี่ยคือตัว smoke โนหนึ่งของ Apex Legends เลยตัวละครตอนนี้นะครับอาจจะเห็นใน map เนี่ยเยอะมากตัวนี้นะครับเนื่องจากว่ามันพลิกสถานการณ์เกมได้ดีนะครับผม skill Q ของมันนะครับนั่นก็คือการยิง smoke นั่นเองนะครับผมดูเวลาศัตรูอยู่ไกลเนี่ยมีปืนเคาะนะครับเอ่อเราเวลาโดนยิงเนี่ยให้กด skill Q นะครับผมปิดตัวเรานะเพื่อให้ศัตรูมองไม่เห็นเรานะครับในระยะไกลและถ้าหากเราไปอยู่ใกล้ศัตรูแล้วเนี่ยให้ยิงไปทางที่ศัตรูอยู่นะครับผมเพราะว่าให้เขาปิดระยะแล้วเราก็จะได้เดินเข้าไปได้ถ้าหากเรายิง smoke ใส่ตัวเองเนี่ยคือศัตรูอยู่มุมสูงเนี่ยอาจจะมองเห็นเราตอนเราออกจาก smoke ก็ได้เราอาจจะโดนยิงฟรีนะครับเพราะฉะนั้นให้ยิงศัตรูที่อยู่ตรงมุมสูงนะครับผมเขาจะได้ปิดมุมตรงนั้นไปเลยแล้วเราก็จะได้เดินข้างล่างได้อย่างสะดวกยกเว้นเขาจะโดดลงมาใส่เรานะโอเค skill passive ของ Bangalore นะครับนั่นก็คือการวิ่งเร็วนะครับผมก็คือเวลาเราโดนยิงเนี่ยมันจะมี passive ติดนะครับก็คือวิ่งเร็วขึ้นนะครับอ่า skill ulti ของ Bangalore นะครับอันนี้ผมบอกเลยว่าโคตรเทพนะครับอ่าสามารถพังอ่าโล่จิบบี้ได้อีกลูกไข่ของมันแล้วก็พังสามารถพังเจ้า ulti ของอ่านิวคาสเซิลได้ด้วยนะครับผมและถ้าเกิดโดนเนี่ยก็คือมีโอกาสที่จะตายสูงนะครับและจำไม่ได้ว่ามัน skill มันทำอะไรได้บ้างแต่เท่าที่จำได้นะครับ skill smoke เนี่ยสามารถพังอ่าไอ barrier Rampart ได้ด้วยนะครับถ้ายิงไปใส่นะโอเคเราไม่พูดเยอะเดี๋ยวเราไปดูgameplay เต็มกันเลยดีกว่านะครับผม let's go สวัสดีครับ
โอเคพี่ชาย
อื้อหือชัดเจนอะ
Hold on tight. It's time to drop, shine, and rock.
เติมมัน เติมมันเพื่อน
ได้เลยไปดิเอาเลยไปมันจะไปยากอะไรแค่ตีเดียวใช่ไหมเดี๋ยวที
เติมมัน
Got extra supplies here. No need to thank me.
ไม่อยู่ไหนอะเบลไม่เห็นเลยเฮ้ยเจอละ
Enemy over there. forty-five seconds. Ring ain't far.
แล้วข้างในในในตึกมีไหมพี่ตึกพี่
ไม่มีเอ้ย
Put lead down range. Broke an enemy shield.
เหลือห้าสิบนะ
Safety's off, folks. Enemies here. An enemy shield.
เหลือหนึ่งเหลือหนึ่งตัวนึง
ได้
บ้าน
New level means I've got a new upgrade to pick.
ได้
Kill confirmed. Another night. You'll be all right. I
กำลังไฟหามัน
It's on. Ring's moving.
เฮ้ยที่ใหม่มาวะเฮ้ย
ครับ
อันนี้
เฮ้ยมันเป็นหมอนี่มันชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
เดิน
ตรงไหนอะ
ไม่ทีมใหม่ปะเนี่ย
Broke an enemy shield.
โอ๊ยหน้าพี่
ทีมใหม่
เจ็บเจ็บเจ็บอีกเจ็บ
นิวปาร์ตี้
Cracked an enemy shield. Whole squad taken out.
นิวปาร์ตี้เพื่อน
I like what I
ไม่ใช่คุณภาพเลย
Shield to recharge. Reloading.
They usually carry rare platform.
เจอแล้ว
โอ้โหโดนไปหนึ่งร้อย
ชิบหายแล้วโอ้โหไอ้เหี้ยพี่เค สองตัวสองตัว
คานมาคานมาคานมา
ผ่านไม่ได้พี่หน้าประตู
ฝั่งฝั่งพี่ไหม
สองหน้าผม
แล้วหนึ่ง
เจ็บตัวหนึ่งแอร์แอร์ซากเหลือหนึ่ง
โอ้ย
แอร์แอร์ แอร์เหลือหนึ่งเลย
Target. Hold tight. I got your back.
Mirage here to save the day. This, this is great news. You're the new kill leader, and I'm still alive.
ก็ไม่ใช่หมอนี่หว่าหมอกะลอเนี่ย แล้วทำไมเบลยิงหมอก็แตกวะ
Healing. Watch my back.
ก็ไอหมอที่ใหม่พี่
อ๋อ มันจะนู่นละ
รอ
Target over there.
โว้ย
Med popping smoke.
เออมันดักพี่ไหมหรือไง
ใช่ใช่ใช่ อยู่ขวามันเหมือนในบ้านนะ
Upgrades locked and loaded.
หน้าผมอะ
Also right here. Come on.
หน้าผมตัวนึง
Broken enemy shield.
แตกแตก
Giving my shields a recharge.
มาโดนนะเรายิงเลยเรายิงเลยโดนหาย เฮ้ยโดนโดนโดนเตะพี่
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
หนึ่ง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 มา เอ้ยบังกะลอในบ้าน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 
โอ้ย
Double timing it.
I got everything under control.
One sec.
มันซิปมา
Contact. Let's explore this way. Come on, friends. Let's attack over there. Opening fire. Broken enemy shield.
ได้ก็ได้
ช่วยพี่ช่วยพี่
Cracked an enemy shield.
สิ่งใครอ่ะ
ของของมันนะของของมันของมันของมัน
Give me a sec.
ไม่ไปไหนนะฟันไปนู่นเลยเหรอ
หลังมีอีกตัว ที่ใหม่
ที่ใหม่โอเค
ทำมาได้ไหม
Up in the chimney.
ซ้ำซ้ำอะไรพี่
Repeat on last.
ช่างแม่ง
เดี๋ยวเรามาก็ได้น่าจะขายมาได้อยู่ เดี๋ยวระวังฝั่งเนี้ย
Target over there.
อ้าว
คันมาเพื่อนคันมาเพื่อนคันมาได้ไหม
คานอยู่เพื่อน
ไม่น่าได้
น่าจะโดนซ้ำอ่ะน่าจะโดนซ้ำแล้วมันมา โดนซ้ำไปเลยก็ได้เดี๋ยวชุบให้ เดี๋ยวเนี่ย ไม่โดน
คานหลังเพื่อน
ว่าเสียงอะไร
อุ้ย
Pop in the chimney.
นี่ตัวเดียว
พี่ยิงเจ็บสักตัวหนึ่งได้ปะ
ไม่ได้มันเห็นพี่ตัวใส่ตัวใส่
Putting light back the enemy.
เจ็บตัวสองตัวเอาหนึ่งเอาหนึ่งเลือดเลือดห้าสิบ
On my marker. Tango down.
Reloading. Your sliding plus killing equaled a very cool slide. Arc star.
เดี๋ยวไปเลยก็ได้นะจริงๆมันเป็นโรบ้ามันชุบ เฮ้ยโหอยู่นี่อยู่นี่เลยเราชุบอยู่
Danger close.
Enemy down.
รูปเหรอ
ใช่ไม่ยังยังยัง เหมือนเหมือนจะชุบ
We got company, people.
นี่นี่ ชุบจริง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 
Frag out. Taking out more enemies.
รอพี่เคสวยน้อง
Broke that enemy shield. Whole I got you, friend.
ไม่มีลายอ่ะ
Mirage to the rescue. After being
เฮ้ยหลัง
Double timing it. Up in the chimney. Fire. Reloading.
ย่าหายแล้วไปโดนบ้านนี้
Care package over here.
อุ้ย
เล่นเลเบล
นี่มา
มันจะอยู่หน้าพี่ปะ
มันไม่ใช่
Safety's off.
น้องน้องน้อง
Cracked an enemy shield.
ว้าว
Down. Smoke out.
ใช่
Come on in. Old Painless is waiting.
There is an airstrike on our position. Watch out.
Pop and smoke.
ไม่รู้อยู่ไหน วะ
Champion out.
รอดข้างบน
อ๋อ
Using grapple.
ไม่ใช่
ชุบหลังชุบหลังชุบหลังน่าจะมาซ้ายปะ
Hostile over there.
มองฝั่งนี้นะมันสแกนคนอ่ะ
เจอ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 
Enemy spotted. Using grapple.
ฝั่งรถเหรอ
That area is obviously
เดี๋ยวละ
Enemy spotted.
bad. Let's not go there. Broke that enemy shield.
ก็แต่ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบ
พี่ไม่ได้ ใช่ยิงพี่ไม่ได้มันน่าจะไปขวาแล้วอ๋อโดนเข้าวงนะเบลมีซิปอีกปะ
Shield battery here.
นี่
Got company out there.
นี่ละ
Ten seconds. Ring's just ahead.
มานี่แล้วมานี่แล้ว
Target over there. Sending out another me. Damn, he's good looking.
ไม่มาว่ะแอบมาดอก
Target spotted.
อยู่ข้างหน้า
Hostile. Danger close.
Contact with target.
Fire. Reloading. Package being Throwing thermite.
Incoming care package.
Cracked an enemy shield.
มาเหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
Reloading.
Reloading.
อยู่ข้างหน้าตรงนี้
Contact.
Enemy taken down.
อืมเดี๋ยววะ
Pop in the chimney.
ข้างบนแล้วก็ ตัวที่เดิน
Give my shield a recharge.
Smoke out.
ร้อยห้าสิบ
ขึ้นไหมไม่ขึ้นนะ ข้างล่างเหรอ
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างไม่ตายไม่รู้ไม่รู้จะไทยไหมนะแต่ว่า
ไม่เหมือน ไม่ไม่ใช่เสร็จ โอ้ย
ตัวผมอยู่เลยพี่มันปั๊มอยู่เลย
เออ
Downed an enemy. Enemy killed.
นั่นคนละตัวขึ้นมายิงไม่โดน
Uh-huh. I bet you're feeling really good about.
หาเก็บเสียบเลยนะถ้าไม่เจอเดี๋ยวพากลับไปหาพี่
พี่ตามอยู่พี่ตาม
More friends are coming to kill us.
โอ้ย เฮ้ยอ่ะ โคตรฟุกอะน้อง
เฮ้ยโอ้โห เสียใจว่ะ
<laughs>
เอ้า
ไอ
ยิงไปพักก็
อีกตัวหนึ่งน่าจะอยู่ข้างบนนะ
อ่า
Warning. Ring closing. It's on.
เฮ้ยเบลยิงได้ปะตรงนั้น
Rings. Enemy spotted.
ได้ ร้อยสิบ
โอ้ยโห
โอ้ยน็อกเลยว่ะ
Oscar Mike.
แม่ง
Spotted.
ปืนเลย
Everything under control.
อ๋อโอ้ เนี่ยไม่สิบเป็นแรงขนาดนี้เหรอ
Giving my shields a recharge.
แรงชาร์จเต็มนะ
มันนี่แล้ว
Got a live one out there. Let's heard that.
พังเหรอ
เฮ้ย
ขึ้นมา
ราคา ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
เว้ยเดี๋ยวนึง
Incoming front.
โอ้โห
โอ้ reset แล้ว
ไม่ใช่มันเป็นหมอมันเป็นหมอ ที่ใหม่มาที่ใหม่มา
โอ้ยไอ้เหี้ย
You gotta be prepared for anything.
เฮียมิลานเวเล่นดีอยู่เนี่ย
ไม่ดีไม่ดี
มันก็เล่นได้ปะ
ดูดิ
เอาละเพื่อนที่ใหม่มันมาพอดี
อ๋อดีเลย
เหมือนโดมหมออันติมันไม่ไม่ไม่พังเลยใช่ปะ
ไม่พังไม่พังไม่พังพังไม่ได้
มีแค่จิบบี้จิบบี้กับนิคอสัน
เป็นสิ่งเดียวที่พังไม่ได้ อืม เดี๋ยวก็ต้องต้องใช้สโมกพังไม่ได้ต้องใช้อันติพัง
อ่าไม่ใช่อันตินั่นแหละ
แต่เราไม่ได้อัพอันติอยู่แล้ว
ลองขวาขวามีที่หนึ่งที่เห็น
เก็บไว้เลย
มันเหลือตีเดียวก็
อ๋อเหลือที่เดียว เหลือที่เดียวด้วย <laughs> ยิงเลยเพื่อน
ตีตีเตะเลยเดี๋ยวโอ้ย
ยิงออกไปอันติโอ้
ชิบหาย
หลบทำไมวะเพื่อน
โดนลูกเกี้ยงมาไงไอ้เหี้ย
กดอันติทำไม
โอ้โห
เรียกไปก่อนอันติครับ
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่รู้
เฮ้ย เฮ้ย
รู้ว่า
เฮ้ย
เออตะ
สละสละ
สวยครับสวยสวยสวย
เฮ้ยเฮียบินอะไรมันเนี่ย
Watch it. Hostile land. Hostile spotted.
เฮ้
Spotted. Already on my mark.
Ring. Check your map. Double kill.
Smoke out. Reloading. Heat on last. Throwing it. Taking damage. Got him. Another notch on the belt.
Good kill.
Reloading. Cracked an enemy shield.
เฮ้ยโดนยิงอ่ะ
Cracked an enemy shield.
I have a subject in view.
โอ้โห
Firing on subject. Subject
ใครวะเนี่ย
Reloading.
Frog out.
Giving him the
Frog out. Hey, Doc. You follow them now, alright?
Give my shields a recharge.
New kill leader. Go on.
โอ้โห เกมไอ้บักอะไรติดจังเลย
We should head this way.
Throwing arc star. There's a replicator coming in.
Taking fire.
The subject's shield. That was the last one. Subtract refined work.
Contact. Firing. Enemy shield. I've been snared. Throwing a frag. Target spotted.
Wait.
Got the target.
Crack the subject.
Come on in.
Spotted a subject.
Old Painless is waiting. Reloading.
<laughs> อติอะไรวะเนี่ย
Likely shoot the Delta. Getting shot at. I have shattered a subject's shield.
Reloading.
นอกวงไปเลยเพื่อน
They downed me.
Hey, Doc. You follow them now, alright?
Healing. Watch my back. Kill confirmed. Deploying an evac tower. Healing. Watch my back.
Administering medical aid.
Got company out there.
Patching myself up a bit.
Target over there.
Copy that.
Putting let down range. Broken enemy shield. Healing. Watch my back. That was the whole squad. My back.
Just a scrape. One second.
Rings next door. forty-five.
เต็มเลยเหรอ เฮ้ย จริงปะเนี่ย เฮ้ย จริงว่ะ เต็มเลย
Contact.
Let down range. Target spotted.
เฮ้ย
I'm down.
Thirty seconds. We close.
Giving him the chimney.
Wait.
ขอ อีแวกหน่อยนะ
Come on back.
อีแวก อีแวกไม่มี
Hostile, right here.
Rings around the corner. Ten left.
อีแวก
Reloading.
เชื่อแล้ว
Damage over here. Hey, Doc.
Let's move to this sector.
Right? Time to wrap it up, Doc.
Frag out. Throwing a frag.
Fine. Finish off the whole squad.
Hostile. Danger close.
เสียงอะไร
Replicator on its way down.
Hostile, right here. Trying to corner us. An enemy shield.
โอ้ย ตายอยู่แล้วเชียว
Double timing it.
You follow them now, right?
Spotted. Double timing it. Keeping my
I'm spotted. Taking fire.
Trap set and waiting. Spotted one.
Just giving my shields a recharge.
Putting lead down range.
Another variable for the lab rats.
I'm out of heavy ammo.
Trap set and waiting.
Listen up, I'm getting shot at. Reload.
Let's move to this sector.
Doc, you're coming with me. Just getting my shields a recharge.
Enemy shield. Down to target.
Subject spotted.
Hey, nice one.
Roger.
Dark Star delivered. Reloading.
Whole squad taken out. I like what I see.
โอ้ขอบคุณครับ เยอะมาก
Two other squads remain.
One minute, rings nearby.
Reloading. Let's extended heavy magazine here. Gold's here.
One batch of subjects remains. Beware.
อ๋อเราที่ทายแล้วนี่ว่า
Reload. Making contact with enemy.
Reloading.
Beware. I've added a variable.
Hostile spotted. Safety's off, folks. Enemies here.
Contact.
Throwing thermite.
Another variable for the lab rats.
โอ้ชิต
Reloading.
Thermite stayed out.
อ๋อ โอ้ยแก ควันมึงเนี่ย
You follow them now, right? I've got some hits on you.
Reloading.
Gas trap deployed. Healing my wounds.
Healing. Watch my back. Cracked an enemy.
เฮ้ย